สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมานะครับ แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เราจะเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความแข็งแกร่งที่คุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณมีนะครับ เดี๋ยวขอหยิบไพ่แป๊บหนึ่งมาครับ คลิปนี้ใช้ไพ่ภพภูมินะครับ เดือดๆเลย ใต้สำรับจากการดูดวงครั้งที่แล้วก็พลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ มา ขนาดพลิกร้ายกลายเป็นดีเลยนะ ไพ่ใต้สำรับนะ ไม่เกี่ยวกับคำทำนายนะ แต่ว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ความแข็งแกร่งที่คุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณมีนะครับอืมเจรจาช่างสังเกตมีไหวพริบนะครับ ให้คุณเจรจาเจรจาได้นะ แล้วคุณก็ช่างสังเกตมีไหวพริบในการเจรจาด้วยนะอืมมีความเป็นครอบครัวนะครับ ถ้าคุณมีลูกคุณก็รับผิดชอบลูกของคุณได้นะครับ รับผิดชอบได้แน่ๆนะครับ มีความเป็นพ่อเป็นแม่สูงนะครับ เก่งนะครับ มีความรับผิดชอบระดับพ่อแม่แล้วนะ ถึงแม้บางคนนะครับ ถึงแม้ท่านผู้ชมบางท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่อยู่บ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วในตัวคุณเองนะนะ ลำพังตัวคุณเองนะ ก็มีความรับผิดชอบสูงพอที่จะเป็นพ่อเป็นแม่คนได้แล้วเช่นกันนะครับ ใจเย็นสุขุม มุมจะเด็ดเดี่ยวก็เด็ดเดี่ยวนะครับ กลัวซะที่ไหนนะครับ ถ้าได้ปกป้องใครขึ้นมานะครับ ความเด็ดเดี่ยวมาขั้นสุดเลยนะครับ อ่ะ นี่ ไม่รู้จะกินจะใช้อันไหนก่อนนะครับ มันมีเยอะซะเหลือเกินนะครับ ไม่ได้พูดว่ารวยนะ ไม่ได้บอกว่ารวย แต่ถ้าบอกว่ามีกินมีใช้นะ ไม่รู้จะกินอันไหนก่อน ไม่รู้จะใช้อันไหนก่อนเลย มีให้ใช้ มีให้กินนะครับ จะไม่ใช่ จะไม่ใช่กรณีที่มาอวดร่ำอวดรวยกันนะครับ ไม่ใช่กรณีที่แบบว่าจะถามหาความรวยอย่างเดียวนะ เบสิกเลยเนี่ย แค่คิดอยากจะกินอะไรอ่ะ ที่มันไม่เกินตัวนะ อยากกินได้กินนะครับ อยากกินได้กิน อยากใช้ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ขาดเขินอะไรนะครับ มีพร้อมไปหมดเลยนะ อืม แล้วถ้าอยากรวยอ่ะ อืม ถ้าอยากรวยก็เป็นไปได้ถึงรวยนะครับ บางท่านอาจจะมีเหลือกินเหลือใช้จน ไม่ได้มาโฟกัสว่าเออฉันรวยแล้วหรือยังไม่ได้มาคิดจุกจิกอะไรอย่างนี้นะครับ เออมีกินมีใช้ก็ดีนะครับ แล้วก็หาต่อไปนะครับ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันนะครับ เรื่องเงิน เรื่องความมั่งคั่ง เรื่องปากท้องนะครับ หาได้ก็หาเพิ่มนะครับ วันนี้หาได้ พรุ่งนี้ก็ต้องหาเพิ่มนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตเนาะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเราก็ต้องสู้นะครับ ก็ต้องหา ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เผื่อวันหนึ่งคุณมีลูกไง ลูกคุณก็ จะได้แต่งตัวดีๆหน่อย จะได้ อยากกินอะไรก็ได้กินนะครับ นะ อืม ชัดเจนนะเนี่ย เล็งอะไรไว้ก็จะเอาให้ได้เลยนะครับ ถ้า เล็งไว้แล้ว ไม่พลาดนะครับ เล็งไว้แล้วไม่มีพลาดนะ ถ้าปักธงว่าจะเอา เอาได้นะครับ ปักธงว่าจะเอานะ เอาได้เลยนะ แต่ถ้าบอกว่า ไม่เอา หรือบอกว่า อืม ไม่แน่ใจ อันเนี้ย อาจจะไม่ได้เลยก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ปักธงนะครับ แต่สำหรับคุณเนี่ย ถ้าปักธงจะเอาอะไรจริงๆจังๆนะ ฉันจะเอาเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้ฉันจะซื้อให้ได้ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ ได้จริงนะครับ ถ้าได้ปักธงแล้วมันได้จริงๆ คุณอะ โอ้โห เวลาทำ อะไรจริงๆจังๆอะนะ ผลลัพธ์มันเกินคาดนะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ ได้ลองลงมือทำ บางอย่างที่คุณตั้งใจว่าจะเอา ยกตัวอย่างเช่น คุณน่ะตั้งใจว่าจะ ทำการ ซื้อขายให้ได้กำไรนะครับ อย่างเช่นค้าขายเนาะ ซื้อมาขายไปเก็งกำไรไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ค้าขายไปปกตินี่แหละ คุณก็ตั้งเป้าไว้ว่า เออ วันเนี้ยจะขายข้าวมันไก่ให้ได้กำไรวันละพันนะครับ แต่ว่า ขายของจนหมดเกลี้ยงแล้วมันได้กำไรมากกว่าพันหนึ่งแนวๆนี้เลยนะครับ ถ้าคุณจริงจังอ่ะ เป็นอย่างนี้ได้เลยนะ ถ้าคุณจะเอานะ อย่างที่บอก ถ้าคุณจะเอา ถ้าคุณจะจริงจังอ่ะ คุณทำได้นะ แต่ถ้าบอกว่าไม่เอา ถ้าบอกว่าไม่แน่ใจ อันเนี้ย โอกาสที่จะ สำเร็จเนี่ย เป็นไปได้ยาก เพราะว่าคุณไม่ได้ทุ่มเทนะครับ แต่ถ้าคุณปักธงว่าฉันจะเอาสิ่งนี้ ฉันจะซื้อเสื้อตัวนี้ ได้ นะครับ ได้เลย เพราะอะไร จากหน้าไพ่ทีละใบนะ จากหน้าไพ่ทีละใบเลยเนี่ย คุณเจรจาได้ แล้วก็มีไหวพริบเนาะ ฉลาดมีไหวพริบ ฉลาดในการเจรจานะครับ ช่างสังเกตด้วย คุณจะรู้ว่า อะไรที่ น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณได้ คุณจะสังเกตเห็น แล้วคุณก็จะมีไหวพริบให้ได้มันมา รู้จัก เจรจานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำการค้าขายหรือเจรจากับ คน ดีลงานกับคนเนี่ย เปอร์เซ็นต์น่ะ ที่จะสำเร็จ ถ้าคุณปักธงว่าจะเอาทางนี้นะ ปักธงว่าจะดีลกับ ลูกค้าคนนี้ ลูกค้ากลุ่มนี้นะ ได้ ได้เลยนะครับ ได้ผลดีนะครับ คุณรู้ว่าคุณต้องเจรจายังไงนะครับ ความรับผิดชอบคุณก็สูงด้วย มุมจะใจเย็นก็ใจเย็นนะครับ มุมจะเด็ดเดี่ยวก็เด็ดเดี่ยว เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แบบว่าเสียผลประโยชน์โดยที่ไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย คุณจะรู้ตัวแล้วคุณก็จะตัดจบ ในแบบที่คุณไม่เจ็บตัวนะครับ และด้วยความที่คุณนะมีกินมีใช้ไม่ได้ขาดเขิน มันทำให้คุณแบบไม่ต้องไปง้อคนที่ ตั้งใจจะมาโกงคุณนะนะครับ คนไหนที่ไม่น่าจะเป็นลูกค้าคุณ คนไหนที่น่าจะมาโกงคุณมากกว่า มาทำให้คุณลำบากมากกว่าเนี่ย คุณจะมี เวลาพอ คุณจะไม่รีบร้อนที่จะอยากได้ลูกค้า คุณจะมีเวลาพอที่จะพิเคราะห์ว่าคนคนนี้มันมาโกงหรือเปล่า มันมาดิวธุรกิจกับเรา หรือว่ามันจะมาหลอกเรามาโกงเรานะครับ นี่แหละ ทั้งมีไหวพริบ ทั้งใจเย็น ทั้งเด็ดเดี่ยว ไม่ขาดเขินด้วย ตั้งใจจริงด้วย เมื่อได้ลงมือทำนะ ผลลัพธ์ที่ออกมามันเลยเกินคาด เกินกว่าที่คิดไว้เสมอนะครับ ถ้ามีท่านผู้ชมที่ยัง อยากต้องการอยากได้คำว่ารวยนะ ถ้าคุณอยากได้คำว่ารวยนะมาแล้วนะไพ่คนรวยใบนี้ ทำอะไรเจริญงอกงามได้ผลอย่าง เกินความคาดหมายนะครับ คือตั้งใจว่าจะทำได้ประมาณหนึ่งอะแต่ว่าผลลัพธ์ของมันเกินความคาดหมายไปอีกนะครับเกินไปเยอะเลยด้วยนะครับได้ผลกำไรได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าที่คิดไปไปเยอะเลยนะครับนี่แหละไพ่คนรวยไพ่คนรวยมาแล้วนะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ สำหรับใครที่ นับถือบูชาท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมก็นั่นแหละนะท่านมาให้คุณแล้วนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วแหละว่า ความแข็งแกร่งของคุณน่ะที่คุณอาจยังไม่รู้ตัวว่าคุณมี ยังไงบ้างเนาะ ก็เราก็ได้รู้แล้วได้อธิบายไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณน่ะ เอาความแข็งแกร่งของคุณเนี่ย มาปักหลัก ปักหลักว่าฉันจะเอาสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น คุณเอาความสามารถคุณเอามุมความแข็งแกร่งของคุณเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจุดแข็งจุดแข็งแกร่งของคุณเนี่ย เอามาปักหลัก จริงจังกับ สักเรื่องหนึ่งอะ เพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นเนี่ยผลจะเป็นยังไง พลิกร้ายกลายเป็นดี ถ้าคุณเอาจุดเด่นจุดแข็งแกร่งความแข็งแกร่งของคุณนะมา ปักหลักทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ชีวิตคุณได้ดีขึ้นนะนะ เมื่อคุณปักหลักแล้วก็ลงมือทำอ่ะ สิ่งนี้อ่ะสิ่งที่จะทำเนี่ยมันสามารถพลิกชีวิตคุณได้เลยนะครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยนะไม่ใช่พลิกผันจากดีๆอยู่ ไปแย่ลงนะครับ มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีไหวพริบนะครับมีไหวพริบรู้ทันนะครับ แล้วคุณก็ไม่ได้ขาดเขินอะไรคุณจะรู้ทันสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่ามันอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับอะไรทำแล้วน่าจะรุ่งอันไหนทำแล้วโดนโกงโดนหลอกคุณจะรู้นะครับ เนี่ย ถ้าคุณเอาจุดแข็งคุณมาปักหลักทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่เลย นะ เป็นโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีให้คุณเลยนะครับมันดีมากๆเลยนะครับ สิ่งที่ทำนั้นน่ะให้เราเป็น คนบริหารจัดการเด็ดขาดอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลูกน้องได้แต่คนบริหาร อำนาจในการบริหารของคุณน่ะต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นนะครับ มี มีคนที่มาดูดวงกับต้นคนหนึ่ง อยากจะทำธุรกิจนะครับซึ่งดูจากหน้าไพ่แล้วก็ ถ้าร่วมมือกับใครเนี่ยไม่ปังนะครับถ้าจะปัง ปังคนเดียวนะครับถ้าร่วมมือกับใครมีหุ้นส่วนเมื่อไหร่โดนโกงเลยนะครับเพราะว่า เขาน่ะมีความสามารถแต่ว่าคนอื่นน่ะ มีไหม นะครับเขาอาจจะมี service mind เขา อาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้แต่ คนที่เป็นหุ้นส่วนเขานะ เป็นได้หรือเปล่า คู่ควรหรือเปล่า ความ แข็งแกร่งที่คุณมีเนี่ย สามารถดิว กิจการของคุณด้วยตัวคนเดียวได้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทำคนเดียวบริหารคนเดียว มีลูกน้องได้แต่อำนาจบริหารต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นคนอื่นห้ามก้าวก่ายอย่าเอาคนในครอบครัว ทั้งครอบครัวตัวเองหรือครอบครัวสามีภรรยาอย่าเอาเข้ามาก้าวก่ายเด็ดขาดไม่งั้น ธุรกิจมันจะวุ่นวายนะครับ สิ่งที่มันควรจะได้คนจะปังมันก็ไม่ปัง เอาญาติตัวเองญาติ ผัวญาติเมียมาอยู่ในร้านมาทำตัวแย่ๆลูกค้าไม่ปลื้มลูกค้าหนีหมดอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเห็นมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ นะครับยังไงต่อยังไงต่อ ถ้าเอาความแข็งแกร่งเหล่านี้มาปักหลักทำอะไรสักอย่างนะครับ จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าสิ่งที่ทำอยู่นี้ต้องการลูกค้านะครับลูกค้าเยอะมาก ด้วย ข้อดีที่คุณมีนี่แหละคุณรู้ว่า ลูกค้าคุณต้องการอะไรแล้วคุณก็เจรจาอย่างมีไหวพริบซะด้วยฉลาดในการเจรจาซะด้วยนะครับ ถ้าคุณบริหารเองคนเดียวจริงๆอะนะถ้าคุณเป็นผู้บริหารนะนะนี่เลยนะครับ ลูกค้าจะติดคุณมากๆนะครับ คนให้การตอบรับคุณดีมากๆถ้าเกิดว่าไม่ใช่การค้าขายสิ่งที่ลงมือทำลงไปผลลัพธ์ออกมาจะได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆนะครับ มีคนเห็นด้วยมีคนชื่นชมมีคนสนับสนุนคุณอย่างเยอะเลยนะครับ นะ อ่ะ เมื่อ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับ เลี่ยงไม่ได้เลย ถ้าอยาก ทำบุญให้เจริญรุ่งเรืองนะครับอย่าลืมอานาปานสตินะครับ อย่าลืมอานาปานสติ ถ้าคุณเป็นคนพุทธนะคุณทำอานาปานสติไปด้วยนะครับ โอเคคุณใส่บาตรคุณทำบุญคุณสวดมนต์อะไรก็ว่าไปแต่พระพุทธเจ้าสรรเสริญอานาปานสตินะครับ ลองดูไม่เสียหายนะ ทำง่ายๆเองนะครับทำไม่ยากนะมีคนสอนเยอะแยะใน YouTube นะครับ มีพระอาจารย์ที่ท่านสอน โดยเฉพาะใน YouTube ก็มีนะครับอธิบายได้ชัดเจนกว่าต้นอีกนะครับ นะ ลองดู อานาปานสติ จะทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่คือกองบุญใหญ่อ่ะไล่ระดับขึ้นไปเหมือนวอลเปเปอร์ที่ต้นทำไว้อะวอลเปเปอร์ล่าสุดน่ะที่ต้นทำอ่ะ อานาปานสติสติปัฏฐานสี่มรรคแปดแล้วก็ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่า ทำแล้วนะถ้าใครที่เปิดใจทำอานาปานสติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วคุณได้ของแถม ของแถมคืออะไรคนที่ปฏิบัติจะรู้นะครับว่า ผลพลอยได้ของอานาปานสติคืออะไรนะครับ ถ้าได้ของแถมนี้มาแล้ว คุณต้องตัดสินใจด้วยนะว่า คุณจะใช้ อานาปานสติเพื่อสร้างบุญกุศลเพื่อตัวเอง อย่างเดียว แล้วก็ชีวิตดีขึ้นหรือคุณจะหลงไปกับอิทธิปาฏิหาริย์แล้วคุณก็ลุ่มหลงมัวเมาไปกับวิชาอาคม อันนี้ต้นให้คุณตัดสินใจเองนะครับ นั่นแหละ ให้คุณตัดสินใจเองนะ นะ ถ้าเอามาใช้นะ ถ้าเอามาใช้นะจะเห็นผลกระทันหันเลยนะครับ จะเห็นผลกระทันหันเลยนะ เปี้ยงป้าง ทันทีทันใดเลยนะครับ ก็ไม่ ทำปุ๊บขายได้ปั๊บหรืออาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้นะ อย่างเร็วนะแต่ว่าที่แน่ๆเนาะ การลงมือทำอะไรสักอย่างที่มันจะสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะนะ บางบางคนไปทำถูกที่ถูกเวลามันก็ได้เร็วมันก็ได้เร็วนะครับแต่สำหรับบางคน ต้องสร้างฐานลูกค้าอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเข้าใจว่าเออสัก สักสามเดือนอย่างเงี้ยเออสักสามเดือนเนี่ย แล้วได้แล้วขายได้เรื่อยๆนะครับแล้วขายได้เรื่อยๆลูกค้าติดอย่างเงี้ยลองดูนะครับ ขายตามสั่งขายข้าวมันไก่อย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลาสักเดือนหนึ่งนะครับสร้างฐานลูกค้าจริงไหมนั่นแหละ แต่ไวมากนะครับแต่สำเร็จไวมากนะ อ้าว มาอีกละ มาคู่กันละ ถ้าทำแล้วปังแล้วประหยัดอดออมด้วยนะ แบ่งเงินเก็บด้วย ไม่ใช่ว่าหาได้เยอะได้กำไรมาเยอะแล้วใช้อย่างเดียวนะครับ เก็บตังค์ด้วยนะครับ พลิกชีวิตแล้ว ทำได้กำไรดีแล้วได้ผลลัพธ์ดีแล้ว ออมเงินด้วย เก็บตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืม สร้างบุญกุศลนะครับ บำเพ็ญภาวนาสร้างบุญกุศล ก็ ทำยังไง ก็นี่แหละครับ เฉลยในหน้าไพ่แล้วนะครับ อานาปานสตินะครับ บำเพ็ญภาวนาสร้างบุญกุศลด้วยตัวเอง อานาปานสติ นะ แล้วยังไงต่อครับ โอ้โห ความแข็งแกร่งของคุณนี่แหละ จะทำให้ศัตรูนะแพ้ภัยไปเอง รวมถึง เป็นไปได้ด้วยว่าสิ่งไม่ดีที่เขาทำกับคุณมันจะสะท้อนกลับ ถ้าปกติเลยศัตรูจะแพ้พ่ายแพ้ภัยไปเองด้วยความแข็งแกร่งที่คุณมี แต่ ถ้า เกินคาดไปกว่านั้นคือ สิ่งที่เขาทำมาสะท้อนกลับเลยนะครับ ทำอะไรมาสะท้อนกลับไปหมดเลย นี่แหละ จากหน้าไพ่นะ ต้นเห็นว่าหน้าไพ่บอกอะไรบางอย่างนอกจากตามความหมายตามคู่มือไพ่ที่บอกไป สิ่งนี้ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนา สิ่งนี้การจำศีลภาวนา สิ่งนี้ ศัตรูแพ้ภัย อันนี้เสริมให้นะนอกจากความหมายไพ่นะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่คุณจะเจริญภาวนานะครับ มันจะได้ผลดี จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับคุณ ความแข็งแกร่งที่คุณมีความสามารถทักษะที่คุณมีมันดีแล้ว แต่ว่า ถ้าจะให้ ดีขึ้นไปอีก ให้กองบุญใหญ่หนุนนำคุณไปด้วย ตามหน้าไพ่นะ ให้ทำ จำศีลจริงๆก็ไม่ต้องไปเข้าห่มชุดขาวอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ภาวนา สัก สักแป๊บหนึ่ง ในที่ที่คุณ มีเวลาทำนะครับ ถ้า เป็นอานาปานสติตามแบบของพระพุทธเจ้านะก็ ทำอานาปานสติแค่เวลาเนี้ย เวลาเท่าเนี้ย แค่เนี้ยนะครับ ประมาณหนึ่งวินาทีหรือไม่ถึงก็ได้แค่ชั่วลัดนิ้วมือแค่นี้เองนะครับ มันดีจริงๆนะครับ ลองดู ลองดู ขอเวลาแค่ชั่วลัดนิ้วมือนะครับ เจริญอานาปานสติก็ถือว่าไม่เหินห่างจากฌาน แล้วก็ทำตามคำสอนของพระศาสดาแล้วนะครับ ลองดู มีพระสูตรรองรับ มีพุทธวจนะรองรับนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ทำไม่นานนะครับ บางทีสวดมนต์อาจจะนานกว่าด้วยซ้ำนะครับ สวดมนต์สวดไปอาจจะเฮ้ย เมื่อไหร่จะสวดจบนะครับ ทำอานาปานสติแป๊บเดียวนะครับ ขอแค่ชั่วลัดนิ้วมือแค่นี้นะครับ วันหนึ่งขอแค่นี้ หนึ่งวันขอแค่นี้ แค่นี้เองนะครับ ถือว่าไม่เหินห่างจากฌาน ถือว่าทำตามคำสอนของพระศาสดานะครับ นี่แหละ ลองดูนะครับ ลองดู กองบุญใหญ่นี้นะครับ จะหนุนนำคุณให้สิ่งดีๆต่างๆมาหาคุณนะครับ ความเป็นมงคล ความเป็นกุศลจะไหลเข้ามาหาคุณนะครับ ถ้าตามหน้าไพ่เลยก็เห็นได้ชัดๆเลยคือมีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดี ศัตรูจะแพ้พ่ายแพ้ภัยไปเองนะครับ นี่แหละ แล้วก็เออได้รับผลตอบรับดีด้วยนะครับ ลูกค้าติดด้วยนะครับ นะ ตามนี้เลยนะครับ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรก็ได้ครับอืม เป็นคำแนะนำนะครับ คลิปนี้ไพ่แนะนำให้นะครับไพ่แนะนำให้เลยนะ สำหรับความแข็งแกร่งที่คุณจะเอามาปักหลักสร้างอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองนะ เอาจริงเอาจังเพื่อให้ชีวิตมันก้าวหน้านะครับ อดทน อดทนนะครับ อดทน ดูให้ดี ดูให้รอบคอบ คนไหนมาดี มาร้าย อันไหนทำแล้วคุ้มไม่คุ้ม ดูให้ดี ไหวไม่ไหว ถ้าไหว พิจารณาดูว่าคุ้มไหม ถ้าไม่ไหวก็ตัดใจซะ จะปัง จะเฮง จะกำไร หรือไม่ ขึ้นอยู่กับการกระทำก่อนลงทุน ก่อนลงมือทำนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรีบร้อน คุณดูไม่ดี มันก็จะเจ๊งไปตามระเบียบ มันก็จะพังไปตามปัจจัยที่คุณไม่รู้นั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่กำลังจะทำ คุณอดทนได้ คุณอดทนฝึกฝนได้ หาความรู้ได้ คุณดู จนแน่ใจได้คุณรอได้คุณรอดูจนถี่ถ้วนว่า อันนี้ชัวร์ อันนี้โอกาสสำเร็จสูง เพราะว่าสิ่งนี้ฉันรู้จริงแล้วก็นี่เป็นจังหวะที่ดีแล้วมันควรจะทำตรงนี้แหละ ก็จะเป็นไปตามนั้น ผลที่ออกมาก็จะดีจะเป็นไปตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น คีย์สำคัญนะครับคีย์สำคัญคือ ความรู้ แล้วก็อดทนให้เป็น รอให้เป็นนะครับดูจังหวะรอจนกว่ามันจะได้จังหวะ แล้วเมื่อการลงมือทำ ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ภายใต้ความรู้ลึกรู้จริงแล้วก็พินิจพิเคราะห์มาอย่างดีแล้วว่าตรงนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ที่ใช่นั่นแหละครับผลที่ออกมาก็ตามนั้นเลย สำเร็จนะครับ สำเร็จ ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นความสำเร็จที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยนะ ไม่ใช่สำเร็จ โดยที่แบบว่า ถ้าเจอปัญหาแล้วจะไม่มีคนช่วยนะครับจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยนะครับเป็นผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับผู้ใหญ่เป็นคนหรือไม่ใช่คนอันนี้ไม่จำกัดนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะได้ยังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ความดีเท่านั้นบุญกุศลเท่านั้น ความดีบุญกุศลที่สร้างเองเท่านั้น ถึงจะได้มา ซึ่งการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ทั้งที่เป็นมนุษย์และ ไม่ใช่มนุษย์นะครับ ไป มาจนถึงตรงนี้นะครับต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับ กด Super Thanks ให้ต้นอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามารับชมผลงานนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่ขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์ที่มาเล่าเรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ทุกคอมเมนต์ที่มาบ่นเรื่องที่เพิ่งเจอมานะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ